มีรายงานข่าวว่าเลสเตอร์ซิตี้เป็นหนึ่งในสองสโมสรพรีเมียร์ลีกที่ยื่นข้อเสนอ แปด ล้านยูโรเพื่อขอซื้อโอซานคาบัก
ส่วนอีกทีมหนึ่งก็คือคริสตัลพาเลซที่ยื่นข้อเสนอเช่นกัน
มีรายงานข่าวว่าเลสเตอร์ซิตี้เป็นหนึ่งในสองสโมสรพรีเมียร์ลีกที่ยื่นข้อเสนอแปดล้านยูโรเพื่อขอซื้อโอซานคาบัก
ขณะที่นิวคาสเซิลและ ไลป์ซิก ก็ให้ความสนใจ ทั้งหมดนั้นอ้างอิงจากรายงานของบิล
ส่วนอีกทีมหนึ่งก็คือคริสตัลพาเลซที่ยื่นข้อเสนอเช่นกัน
ที่ นำมาเผยแพร่
ขณะที่นิวคาสเซิลและแอร์เบไลป์ซิกก็ให้ความสนใจ
ใช้เวลาครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วในการ
ทั้งหมดนั้นอ้างอิงจากรายงานของบิล
กับลิเวอร์พูล
ที่สปอร์ตวินเน็ตนำมาเผยแพร่
ตกเป็นข่าวกับเลสเตอร์ซิตี้ตลอดช่วงซัมเมอร์นี้
ปากหลังทีมชาติตุรกีซึ่งใช้เวลาครึ่งหลังของฤดูกาลที่แล้วในการยืมตัวกับลิเวอร์พูล
หลังจากหงส์แดงเลือกที่จะ ปากหลังรายนี้เป็นการถาวร ล่าสุดมีข่าวว่าเลสเตอร์
ตกเป็นข่าวกับเลสเตอร์ซิตี้ตลอดช่วงซัมเมอร์นี้
ตัวเต็งในการนำแข้งทีมชาติตุรกีกลับมาค้าแข้งในอังกฤษ
หลังจากหงส์แดงเลือกที่จะไม่ซื้อปากหลังรายนี้เป็นการถาวร
ไม่ว่าจะเป็นเบรนแดน ร็อดเจอร์
ล่าสุดมีข่าวว่าเลสเตอร์กลายเป็นทีมตัวเต็งในการนำแข้งทีมชาติตุรกีกลับมาค้าแข้งในอังกฤษอีกครั้ง
และสโมสร ยื่นข้อเสนอสำหรับตัวกองหลังรายนี้หรือไม่ก็ตาม แต่รายงานดังกล่าวได้เผยว่าข้อเสนอที่ยื่นไปนั้น
ไม่ว่าจะเป็นเบรนแดน ร็อดเจอร์
ต่ำกว่าราคาของสโมสรแม่ของเขาอย่างชาลเก้
และสโมสรเองจะยื่นข้อเสนอสำหรับตัวกองหลังรายนี้หรือไม่ก็ตาม
ทีม ชั้นไป
แต่รายงานดังกล่าวได้เผยอีกว่า
เขาต้องการที่เป็นตัวเลขสองหลัก
ข้อเสนอที่ยื่นไปนั้นต่ำกว่าราคาของสโมสรแม่ของเขาอย่างชาลเก้
บิวยังย้ำอีกว่าสโมสรแห่งบุนเดสลีกาสองในตอนนี้ต้องการกำจัดนักเตะวัยยี่สิบเอ็ด
เนื่องจากทีมเพิ่งตกชั้นไป
รายนี้ออกจากทีม
ยืนยันว่าพวกเขาต้องการเงินที่เป็นตัวเลขสองหลัก
น่าจะเหตุผลที่ว่าเขาเป็นหนึ่งใน
บิลยังย้ำอีกว่าสโมสรแห่งบุนเดสลีกาสองในตอนนี้ต้องการกำจัดนักเตะวัยยี่สิบเอ็ดรายนี้ออกจากทีม
สูงของสโมสร ความจำเป็นในการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังนั้น เน้นย้ำอีกครั้งว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากเหตุผลที่ว่าเขาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีค่าเหนื่อยสูงที่สุดของสโมสร
จาก ของโรเจอร์ การยืนยันออกมาว่าการบาดเจ็บขาของเวสลีย์โฟฟาน่านั้นร้ายแรง
ความจำเป็นในการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังนั้นเน้นย้ำอีกครั้งว่าในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
ผลการสแกนแสดงให้เห็นว่า
หลังจากลูกทีมของโรเจอร์ได้รับการยืนยันออกมาว่า
เสียหายบริเวณเอ็นเข่าด้านในที่ขาซ้ายของเขา
การบาดเจ็บที่ขาของเวสลีย์โฟฟาน่านั้นร้ายแรงกว่าที่คิด
ซึ่งน่าจะพักอย่างน้อย ฟื้นฟูอย่างเต็มที่
ผลการสแกนแสดงให้เห็นว่าความเสียหายบริเวณเอ็นเข่าด้านในที่ขาซ้ายของเขา
การไม่ลง จน
ซึ่งน่าจะต้องพักอย่างน้อยหก
น้อยก็เดือนหน้า
เดือนเพื่อฟื้นฟูอย่างเต็มที่
นั่นหมายความว่าเลสเตอร์ ต้องพยายามเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ก่อนสามสิบเอ็ดสิงหานี้
เมื่อมาประกอบกับการไม่ได้ลงสนามของจอห์นนี่อีแวน
ตอนนี้ดานิเอลมาตีจับคู่กับซาร่าโอยุนซู
จนถึงอย่างน้อยก็เดือนหน้า นั่นหมายความว่าเลสเตอร์ต้องพยายามเซ็นสัญญากับเซนเตอร์แบ็กตัวใหม่ก่อนสามสิบเอ็ด
ที่ชิวชนะแมนซิตี้ ฟิลิป
สิงหานี้
ที่เป็นตัวเลือกเดียวและบนม้านั่งสำรอง
สำหรับตอนนี้ดาเนียลอามาตีจับคู่กับซากราโชยุนซูในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ที่เอาชนะแมนซิตี้โดยมีแค่ฟิลิป
เวสลีย์โฟฟาน่าปากหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสได้รับบาดเจ็บหนัก
เบนโควิช ที่เป็นตัวเลือกเดียวที่เหลือบนม้านั่งสำรอง
โดนแฟนิโยหัวหอกเบียเรอัลเสียบจากด้านหลังจนกระดูกขาซ้ายหักในเกมอุ่น
เวสลีย์โฟฟาน่าปากหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสได้รับบาดเจ็บหนัก
คาดว่าจะ สนามช่วยต้นสังกัดแน่นอนแล้ว
หลังโดนแฟนิโยหัวหอกเบียเรอัลเสียบจากด้านหลังจนกระดูกขาซ้ายหัก
คอมมูนิตี้ชิลด์เลสเตอร์ซิตี้เฉือนเอาชนะแมนซิตี้ไปอย่างหวุดหวิดหนึ่งศูนย์
ในเกมอุ่นเครื่องกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา ทำให้คาดว่าจะหมดสิทธิ์ลงสนามช่วยต้นสังกัดแน่นอนแล้ว
ล่าสุดโรเจอร์ เผยกับสื่อว่าโฟฟาน่าจะเข้ารับการผ่าตัดวันจันทร์นี้
หลังจบเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ซึ่งเลสเตอร์ซิตี้เฉือนเอาชนะแมนซิตี้ไปอย่างหวุดหวิด
และคาดว่าจะต้องพักยาวจนถึง น้อย
หนึ่งศูนย์
โฟฟาน่าจะต้องพักยาวจนถึงปี
ล่าสุดโรเจอร์ออกมาเปิดเผยกับสื่อว่าโฟฟาน่าจะเข้ารับการผ่าตัดในวันจันทร์นี้
น่าเสียดาย ที่อาการบาดเจ็บของเขาค่อนข้างหนัก
และคาดว่าจะต้องพักยาวจนถึงปีหน้าเป็นอย่างน้อย
และต้องการที่จะอยู่
โฟฟาน่าจะต้องพักยาวจนถึงปีสองพันยี่สิบสองอย่างน่าเสียดาย
ที่นี่เพื่ออยู่ใกล้เพื่อนร่วมทีม เขามีกำหนดเข้ารับการผ่าตัดวันจันทร์นี้
ที่อาการบาดเจ็บของเขาค่อนข้างหนัก
และกระบวนการฟื้นตัวจะเริ่มขึ้นหลังจากนั้น
แต่เขามีสปิริตที่ยอดเยี่ยมและต้องการที่จะอยู่กับทีมที่นี่เพื่ออยู่ใกล้ๆกับเพื่อนร่วมทีม
เลสเตอร์ซิตี้มีคิวออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ด้วยการเปิดบ้านรับมือวูล์ฟแฮมป์ตัน
เขามีกำหนดเข้ารับการผ่าตัดวันจันทร์นี้
ในวันเสาร์ที่สิบสี่สิงหาคม
และกระบวนการฟื้นตัวจะเริ่มขึ้นหลังจากนั้น เลสเตอร์ซิตี้มีคิวออกสตาร์ทพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่ด้วยการเปิดบ้านรับมือวูฟแฮมป์ตัน
เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้กล่าวชมบูบาการี
ในวันเสาร์ที่สิบสี่สิงหาคมนี้
ซูมาเร่และพัสซันดาก้ สองนักเตะใหม่ของทีมที่ลงเล่นอย่างเป็นทางการในนัดแรกศึก
เบรนแดน ร็อดเจอร์ผู้จัดการทีมเลสเตอร์ซิตี้กล่าวชมบูบาการีซูมาเร่และแพสซันดาก้า
เฉือนชนะแมนซิตี้ศูนย์
สองนักเตะใหม่ของทีมที่ลงเล่นอย่างเป็นทางการในนัดแรกศึกเอฟ
แชมป์การกุศลครอง เรดาก้า
เอ Community Shield สองพันยี่สิบเอ็ด
รองเกมนี้
ที่เลสเตอร์ซิตี้เฉือนชนะแมนซิตี้
ทั้งคู่ก็ทำผลงานได้เป็นอย่าง
หนึ่งศูนย์
โรเจอร์กล่าวว่า
คว้าแชมป์การกุศลไปครอง
บูบาการีซูมาเร่เป็นนักเตะที่แข็งแกร่ง
ซูมาเร่และดาก้าลงเล่นเป็นตัวสำรองในเกมนี้
ต้องการคุณภาพของเขา เขาเล่นกับบอลได้ดี
และทั้งคู่ก็ทำผลงานได้เป็นอย่างดี
และที่แข็งแกร่ง
โดยร็อดเจอร์กล่าวว่า
ก้าทำให้
บูบาการีซูมาเร่เป็นนักเตะที่แข็งแกร่ง
ข้ามต้องหนักใจตลอดเวลาที่เขาอยู่ในเกม
เราต้องการคุณภาพของเขาเขาเล่นกับบอลได้ดี
การหา การ ของเขาเป็นประโยชน์ต่อทีมมาก
มีสรีระที่แข็งแกร่ง
ไม่มีใครจะได้เล่นตัวจริงทุกนัด
ส่วนดาก้า ทำให้กองหลังฝ่ายตรงข้ามต้องหนักใจตลอดเวลาที่เขาอยู่ในเกม
เพราะแต่ละเกมมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันไป พวกเขาจึง
การหาช่องในการเคลื่อนที่ของเขาเป็นประโยชน์ต่อทีมอย่างมาก
เตรียมตัวให้พร้อม ที่ในการฝึกซ้อม
ไม่มีใครจะได้เล่น สิบเอ็ดตัวจริงทุกนัด
ผมเลือกเขา เขาก็ต้องเล่น
เพราะแต่ละเกมมีองค์ประกอบที่แตกต่างกันไป
นักเตะทุกคนรู้ดีว่าควรจะทุ่มอะไรบ้างเพื่อทีม
พวกเขาจึงจำเป็นจะต้องเตรียมตัวให้พร้อม มุ่งมั่นเต็มที่ในการฝึกซ้อม
นักคติที่สำคัญ
และแต่ผมเลือกเขา
ลงเล่น
เขาก็ต้องเล่นเพื่อทีม
ห้าสิบ ในฤดูกาลนี้ เรา
นักเตะทุกคนรู้ดีว่าควรจะทุ่มอะไรบ้างเพื่อทีม
เราจะพยายามขยายขนาดทีมให้ใหญ่ขึ้น
นั่นคือทัศนคติที่สำคัญ เพราะเราจะต้องลงเล่น ห้าสิบถึงหกสิบเกมในฤดูกาลนี้
ไม่เพียงพอ ส่งผลเสียต่อเราในสองฤดูกาลที่ผ่านมา
เราต้องใช้ผู้เล่นทั้งทีม
หวังว่าการ
นอกจากนี้เราจะพยายามขยายขนาดทีมให้ใหญ่ขึ้น
งาน ขึ้น โรเจอร์กล่าว
เพราะจำนวนผู้เล่นคุณภาพที่ไม่เพียงพอ ส่งผลเสียต่อเราในสองฤดูกาลที่ผ่านมา หวังว่าการเตรียมทีมของเราจะทำให้เรามีผลงานที่ดีขึ้น
เคเลซี่เฮนาโชกองหน้าฮีโร่ของเลสเตอร์ซิตี้ออกมายืนยันว่า
โรเจอร์กล่าวทิ้งท้าย
ไม่มีความผิดหวังอะไรที่ไม่ได้ลงเล่นตัวจริง เพราะย้ำรู้แค่ว่าต้องสร้าง
เคเรซี่ อิเฮนาโชกองหน้าฮีโร่ของเลสเตอร์ซิตี้ออกมายืนยันว่า
ได้ มา ไนจีเรียลง
ไม่มีความผิดหวังอะไรที่ไม่ได้ลงเล่นตัวจริง
ครึ่งหลัง ก่อนเรียกจุดโทษในช่วงท้ายเกม
เพราะย้ำ
และรับหน้าที่
รู้แค่ว่าต้องสร้าง Impact ให้ได้เมื่อถูกส่งลงมา
ภาพ เลสเตอร์ชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์
ดาวจริงไนจีเรียลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลัง
ที่ชิลเป็นที่สองในประวัติศาสตร์
ก็เรียกจุดโทษในช่วงท้ายเกม
ผมไม่รู้จะพูดอะไรดี
และรับหน้าที่สังหารเองไม่พลาด
หลากหลาย
ส่งผลให้เลสเตอร์เอาชนะแมนซิตี้ หนึ่งศูนย์
ที่นำถ้วยแชมป์ในวันนี้มาให้ทีมของผม
คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์เป็นสมัยที่สองในประวัติศาสตร์
มีความสุขมาก
ผมไม่รู้จะพูดอะไรดี
คิดว่ามันเป็นจุดโทษ
ผมคิดว่าอารมณ์มันหลากหลาย
ตัดสินเห็น
ผมรู้สึกขอบคุณจริงๆ
เขาอยากให้เราเล่นต่อ
ที่ได้นำถ้วยแชมป์ในวันนี้มาให้ทีมของผม
ถ้าเรา ได้เลยมันก็คงจะโอเค
ผมมีความสุขมาก
ซ้อมจุดโทษมา
ผมคิดว่ามันเป็นจุดโทษเขาเสียบผมผู้ตัดสินเห็น
หนึ่งนัดในฤดูกาลที่แล้ว ดังนั้น
เขาอยากให้เราเล่นต่อ
ซ้อมช่วงปรีซี
ถ้าเราทำประตูได้เลยมันก็คงจะโอเค
เดียว แค่ยิงให้หมด
ผมซ้อมจุดโทษมาผมพลาดไปหนึ่งนัดในฤดูกาลที่แล้ว
นั่น ผมทำจากนี้ผู้สื่อข่าว
ดังนั้นผมเลยต้องซ้อมในช่วงปรีซีซั่น
ก็ยัง เขารู้สึกผิดหวังหรือไม่
ผมมีสิ่งเดียวในใจคือแค่ยิงให้มุมและยิงให้หนักนั่นคือสิ่งที่ผมทำ
สตาร์ทตัวจริงในเกมนี้ ซึ่งหัวหอกทีมชาติไนจีเรียก็ตอบว่าไม่
นอกจากนี้ผู้สื่อข่าว
เรามีทีมที่ยอดเยี่ยม
ก็ยังยิงคำถามว่าเขารู้สึกผิดหวังหรือไม่
และ ได้ที่ผู้จัดการทีมจะใส่เข้าไป
ที่ไม่ได้ออกสตาร์ตตัวจริงในเกมนี้ ซึ่งหัวหอกทีมชาติไนจีเรียก็ตอบว่าไม่เรามีทีมที่ยอดเยี่ยม
ฤดูกาล นั้นผมไม่ได้ผิดหวังอะไร
และ
ผมรู้แค่ว่าถ้าผมได้ลงสนาม
จะเป็นใครก็ได้ที่ผู้จัดการทีมจะใส่ชื่อเข้าไป
สร้างผลกระทบได้
ผมต้องการทุกคนตลอดทั้งฤดูกาล ดังนั้นผมจึงไม่ได้ผิดหวังอะไร ผมรู้แค่ว่าถ้าผมได้ลงสนาม
เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้อวยลูกทีมสู้กันได้ดีมากหลังปราบแมนซิตี้
ผมจะสร้างผลกระทบให้ได้
หนึ่งศูนย์ คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์มาครอง ระบุนักเตะมีจิต
เบรนแดน ร็อดเจอร์กุนซือของเลสเตอร์ซิตี้อวยลูกทีมสู้กันได้ดีมากหลังปราบแมนซิตี้
รอง คุณจำเป็นจะต้องศึกษาความกดดันของคุณ
หนึ่งศูนย์ คว้าแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์มาครอง
ที่ ดีมาก
ระบุนักเตะมีจิตวิญญาณแห่งทีมรองบอล
แต่เราก็มี ใจ รองบอล ดังนั้นเมื่อเราไม่มีบอล
คุณจำเป็นจะต้องศึกษาความกดดันของคุณเพราะแมนซิตี้เป็นทีมที่ดีมาก
เราก็พร้อมสู้ที่จะแย่งบอลกลับคืนมา และพอได้ครองบอลเราก็ต้องแสดงให้เห็นถึงคุณภาพ
แต่เราก็มีหัวจิตหัวใจในการเป็นทีมรองบอล
และผมคิดว่าวันนี้นักเตะของผมทำให้เห็นแล้ว
ดังนั้นเมื่อเราไม่มีบอล เราก็พร้อมสู้ที่จะแย่งบอลกลับคืนมา และพอได้ครองบอล เราก็ต้องแสดงให้เห็นถึงคุณภาพ
แมนซิตี้แชมป์จ่ายเงิน
และผมคิดว่าวันนี้นักเตะของผมทำให้เห็นแล้ว
ซื้อพ่อค้าแข้งมากที่สุดในรอบ สิบ ปี แม้จะขยับตัวเสริมทัพในฤดูกาลนี้ช้าไปซะหน่อย แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้
แมนซิตี้แชมป์จ่ายเงิน
มหาเศรษฐีแห่ง
ซื้อพ่อค้าแข้งมากที่สุดในรอบสิบปี
จ่ายเงินซื้อนักเตะหน้าใหม่แบบจัดหนัก
แม้จะขยับตัวเสริมทัพในฤดูกาลนี้ช้าไปซะหน่อย
เหมือนเดิม กิลี
แต่แมนเชสเตอร์ซิตี้มหาเศรษฐีแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
กองกลางทีมชาติอังกฤษมาจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัวหนึ่งร้อย ล้านปอนด์
ยังคงจ่ายเงินซื้อนักเตะหน้าใหม่แบบจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิม
หรือหากเป็นสกุลยูโรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านยูโรเลยทีเดียว
พอได้ทุ่มทุนคว้าแจ็คกรีลิช
ทำให้กิลี
กองกลางทีมชาติอังกฤษมาจากแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยล้านปอนด์
นักเตะ แรกที่ค่าตัวแตะหนึ่งร้อยล้านปอนด์ และขึ้นแท่นเป็นนักเตะ
หรือหากเป็นสกุลยูโรจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านยูโรเลยทีเดียว
ค่าตัวแพงที่สุดในวงการหนังเมืองผู้ดีด้วยเช่นกัน
ทำให้กรีลิชกลายเป็นนักเตะอังกฤษคนแรกที่มีค่าตัวแตะหนึ่งร้อยล้านปอนด์
เพราะได้ทุบสถิติเดิมของปอป็อกบา กองกลางทีมชาติฝรั่งเศส
และได้ขึ้นแท่นเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในวงการลูกหนังเมืองผู้ดีด้วยเช่นกัน
ที่ย้ายมาจากมาลายูเวนตุส กลับมาร่วมทัพปีศาจแดง สองพันสิบหกด้วยค่าตัวแปดสิบเก้าล้านปอนด์
เพราะได้ทุบสถิติเดิมของพอล ป็อกบา
นอกจากนี้แมนซิตี้ยังครองความเป็นแชมป์ช้อปปิ้งในช่วง
กองกลางทีมชาติฝรั่งเศส ที่ย้ายมาจากมาลายูเวนตุสกลับมาร่วมทัพปีศาจแดง
ทุ่มเงินคว้าแจ็คกรีลิชมาเสริมทัพ
ในปีสองพันสิบหกด้วยค่าตัว แปดสิบเก้า
และ
ล้านปอนด์
อันดับหนึ่งใน
นอกจากนี้แมนซิตี้ยังครองความเป็นแชมป์ช้อปปิ้งในช่วงหลัง
หนังที่มีการจ่ายซื้อนักเตะมากที่สุดในรอบหนึ่งทศวรรษหรือในช่วงสิบปีที่ผ่านมานั่นเอง
หลังทุ่มเงินคว้าแจ็คกรีลิชเข้ามาเสริมทัพ
นับตั้งแต่ปีสองพันสิบเอ็ดเป็นต้นมา
และยังคงรั้งอันดับหนึ่งในฐานะทีมลูกหนังที่มีการจ่ายเงินซื้อนักเตะมากที่สุดในรอบหนึ่งทศวรรษ
เว็บไซต์ทรานสเฟอร์มาร์เก็ต เรื่องมูลค่าในตลาดนักเตะ
หรือในช่วงสิบปีที่ผ่านมานั่นเอง
กับสโมสรฟุตบอล
โดยนับตั้งแต่ปี
มีการใช้เงินคว้าผู้เล่นหน้าใหม่มากที่สุดตามช่วงระยะ
สองพันสิบเอ็ดเป็นต้นมา เว็บไซต์ Transfer Market
เวลาดังกล่าว
จอมเก็บสถิติเรื่องมูลค่าในตลาดซื้อขายนักเตะ
ว่าเรือใบสีฟ้า ยึดตำแหน่งเบอร์หนึ่งจากการใช้จ่ายเงินซื้อนักเตะในรอบหนึ่งทศวรรษไปแล้วกว่า
ได้จัดอันดับสโมสรฟุตบอล ที่มีการใช้เงินคว้าผู้เล่นหน้าใหม่มากที่สุดตามช่วงระยะเวลาดังกล่าว
โดยรายชื่อผู้เล่นที่มีค่าตัวแพงที่สุดของแมนซิตี้สามอันดับแรก
ปรากฏว่าเรือใบสีฟ้า ยึดตำแหน่งเบอร์หนึ่งจากการใช้จ่ายเงินซื้อนักเตะในรอบหนึ่งทศวรรษไปแล้วกว่าหนึ่งจุดหกหนึ่งพันล้านยูโร
ไล่ตั้งแต่แจ็คกิลี ค่าตัว หนึ่งร้อยสิบเจ็ดล้านยูโร อันดับสองเป็นของเควินเดอบรอยน์
โดยรายชื่อผู้เล่นที่มีค่าตัวแพงที่สุดของแมนซิตี้สามอันดับแรกคือ
ที่ย้ายมา ในปีสองพันสิบห้า ค่าตัว เจ็ดสิบหกล้านยูโร
ไล่ตั้งแต่แจ็คกรีลิชเจ้าของค่าตัว หนึ่งร้อยสิบเจ็ด
ยา
ล้านยูโร
หลังทีมชาติโปรตุเกส
อันดับสองเป็นของเควินเดอบรอยน์
จากเบนฟิก้าในปีสองพันยี่สิบค่าตัวหกสิบล้านยูโร
ตอนที่ย้ายมาจากวอล์ฟบวกในปีสองพันสิบห้า ค่าตัว เจ็ดสิบหกล้านยูโร
ขณะที่บาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปน
อันดับสามรูเบดิอาร์ตปะกลังทีมชาติโปรตุเกส
น้ำเงินครามเชลซี
ที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าในปีสองพันยี่สิบด้วยค่าตัว
มหาเศรษฐีจากพรีเมียร์ลีก
หกสิบแปด ล้านยูโร
ซื้อนักเตะในช่วงตลอดสิบปี
ขณะที่บาร์เซโลนายักษ์ใหญ่แห่งลาลิกาสเปน
จากการประเมินของทรันมาร์เก็ต
และสิงโตน้ำเงินครามเชลซี
สูงถึงหนึ่งจุดสี่พันล้านยูโรเท่ากันพอดี
อีกหนึ่งทีมมหาเศรษฐีจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ที่ได้จ่ายเงินซื้อนักเตะในช่วงตลอด สิบปีที่ผ่านมาเป็นอันดับสอง
ฟิลิเป้ โยกองกลางทีมชาติบราซิล
จากการประเมินของ
ยังคงเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของบาร์ซ่า
Transfer Market ด้วยจำนวนสูงถึง หนึ่งจุดสี่เจ็ดพันล้านยูโรเท่ากันพอดี
เมื่อครั้งที่ย้ายจาก ลิเวอร์พูลในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านยูโร
ทั้งนี้ฟิลิเป้คูตินโญ่กองกลางทีมชาติบราซิล
ซาบาลาก้า
ยังคงเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของบาร์ซ่า
นักเตะ แพงที่สุดของเชลซี
เมื่อครั้งที่ย้ายจากหงส์แดงลิเวอร์พูล
ย้ายมาจากแอตเลติกบิลเบา
ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านยูโร
ล้านยูโร
ส่วนเกปาอาริซาบาลาก้า
และจะเป็นเจ้าของสถิติผู้รักษาประตูแพงที่สุดในโลกอีกด้วย
ยังเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของเชลซี
แต่เชลซียังคงพร้อมทุ่มเงินซื้อผู้เล่นหน้าใหม่กันต่อไป
เมื่อย้ายมาจากแอตเลติกบิลเบา ในราคา แปดสิบ ล้านยูโร
บาร์ซ่าที่อาจจะต้องเว้นวรรคไปก่อน
และจะเป็นเจ้าของสถิติผู้รักษาประตูแพงที่สุดในโลกอีกด้วย
อันดับสาม
แต่เชลซียังคงพร้อมทุ่มเงินซื้อผู้เล่นหน้าใหม่กันต่อไป
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หากนับคิวของราเฟลวาราน
ซึ่งสวนทางกับบาร์ซ่าที่อาจจะต้องเว้นวรรคไปก่อน
กองหลัง
เพราะมีปัญหาเรื่องการเงิน
ไปแล้วกว่าหนึ่งจุด
อันดับ สาม ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
เจ้าของสถิตินักเตะ
หากนับดีลของราฟาเอล วาราน
สุดของสโมสรต่อไป
กองหลังตัวใหม่เป็นรายล่าสุด
เมื่อย้ายจากยูเวนตุสในปีสองพันสิบหก
ใช้จ่ายไปแล้วกว่าหนึ่งจุดสี่หกพันล้านยูโร
ด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยห้าล้านยูโร
และป็อกบายังคงเป็นเจ้าของสถิตินักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดของสโมสรต่อไป
ที่ไอ้มาลายยูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งกัลโช่เซเรียอาตามมาเป็นอันดับสี่
เมื่อย้ายจากยูเวนตุสในปี
ใช้จ่าย
สองพันสิบหกด้วยค่าตัวหนึ่งร้อยห้า
ห้าพันล้านยูโร
ล้านยูโร
โรนัลโด
ขณะที่ไอ้มลายยูเวนตุสยักษ์ใหญ่แห่งกัลโช่เซเรียอาตามมาเป็นอันดับสี่
นักเตะ สอน เมื่อตอนย้ายจากเรอัลมาดริด
จากการใช้จ่าย หนึ่งจุดสี่ห้า พันล้านยูโร
มีรายงานข่าวว่าเลสเตอร์ซิตี้
โดยมีคริสเตียโน โรนัลโดเป็นเจ้าของสถิติ
หนึ่งในสองสโมสรพรีเมียร์ลีกที่ยื่นข้อเสนอแปดล้านยูโร
นักเตะค่าตัวแพงสุดของสโมสรเมื่อตอนย้ายจากเรอัลมาดริด
ขอซื้อโอซานคาบัก ส่วนอีกทีมหนึ่งก็คือคริสตัลพาเลซที่ยื่นข้อเสนอเช่นกัน ขณะที่นิวคาสเซิลและแอร์เบไลป์ซิกก็ให้ความสนใจ ทั้งหมดนั้นอ้างอิงจากรายงานของบิลที่สปอร์ตวินเน็ตนำมาเผยแพร่ ปากหลังทีมชาติตุรกีซึ่งใช้เวลา